ครับตอนนี้เราก็อยู่ในสวนทุเรียนที่สวยงาม นะครับของเสด็จพี่ดุสิตของเรานั่นเอง <laughs> นะเป็นทุเรียนอายุสามปี เข้าปีที่สี่น่าจะเตรียมการเอาลูกปีนี้นะครับแต่วันนี้เราอยู่กับแขกพิเศษครับคุณหน่อยพีรการ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้มา เป็นชาวสวน
เป็นชาวสวนเรียบร้อยแล้วนะจากนักวิชาการเกษตรผู้เชี่ยวชาญในเรื่องสารปรับปรุงดินเห็นได้ข่าวว่าเปิดร้านเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
ชื่อร้านอะไรอยู่จังหวัดไหน
ชื่อร้านวีรภากิจเกษตรค่ะ พี่น้องภาคเหนือสามารถ ติดต่อสั่งซื้อได้นะคะ ร้านวีรภากิจเกษตร บริการจัดส่งในโซนในโซนของพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และลำพูนค่ะ
อืม
หรือเบอร์ติดต่อหน่อยโดยตรงเลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
<laughs>
ฝากร้านแล้วจบไป
ฝากร้านแล้วจบเลยค่ะ <laughs> กลับบ้านได้
จริงๆวันนี้เราอ่ะจะให้คุณหน่อยในฐานะผู้เชี่ยวชาญในเรื่องธาตุอาหารสารปรับปรุงดินเนี่ยเพราะว่าทำงานร่วมกับเหมืองแร่ของกรีนแคล
กินแคล
มานานมากเป็นสิบสิบปี แล้วผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่เราเห็นอยู่เนี่ยของกรีนแคลทั้งนั้นเลยแต่ว่าก็จะมีหลายโมเดล
ใช่ค่ะ หลายซีรีส์หลายโมเดล
หลายซีรีส์ให้ให้เลือกว่าแต่ละช่วงใช้อันไหนเราเคยมาทำกรีนไม้กับกรีนแคลแม็กไปแล้วรอบนึงแต่ว่าวันนี้ตัวจริงเสียงจริงมาเอง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราอัญเชิญมาจากภาคเหนือนะครับ มานะครับ
ลงดอยมาเลยค่ะพิเศษ
มาครับ <laughs> มาประทับอยู่ที่จันทบุรี เพื่อจะให้ความรู้ในเรื่องการเตรียมดินปรับปรุงดินในไม้ผลแบบเต็มรูปแบบ
ค่ะ
ครั้งหนึ่งเลย
ค่ะ
เอาวันนี้
อ่ะจริงๆเราตกลงกันว่าเรามากินทุเรียนไม่ใช่เหรอคะ
ทุเรียนเมื่อกี้เต็มรถจนแบบว่า ขับไปเมาไปอยู่ ต้องรีบเอาไปส่ง
ต้องเรียนไปส่งโอเคค่ะ
นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุเรียนจากสวนพี่ธนิน
ส่วนพี่ชายพี่ธนินนะคะ
สวนพี่ชายของเรานะครับให้มาเต็มท้ายรถเราฟุ้งไปหมดนะครับธนินมิวสิกซาวจันทบุรี
ค่ะ ให้เก็บเองอีกต่างหากนะคะ
โยนเข่งให้เลยครับ
กิ่งหักไปแล้วสามกิ่งนะคะ ต้นนั้น
เพราะคนเก็บนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะให้ ความรู้แบบว่าจะเต็มเลย
ได้ค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการปรุงสูตรแร่ต่างๆโดยเฉพาะแร่ยิปซัม
ค่ะ
นะครับให้คุณหน่อยเริ่มเลยว่าวันนี้ถ้าชาวสวนทุเรียน
ค่ะ
ช่วงนี้กำลังตัดขายเลย
ช่วงนี้ตัดขายเลยอ่า
ตัดขายเลยแล้วอยากจะฟื้นฟูดูแลดินหรือบำรุงต้นทุเรียน
ค่ะ
ต้องเริ่มจากผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ของกรีนแคลมีอยู่
อ่า เราเริ่มจากการวัดดินก่อนเนาะพี่วินเนาะ
ตรวจ พี เอช
ตัว พี เอช ดินก่อนถูกค่ะ
อืมครับ
ถ้าดินเป็นกรดก็เริ่มจากตัวนี้เลยค่ะ อ่า ตัวในส่วนของตัวกินไม้นะคะ
กินไหม
กินไม้เนี่ยเราใช้หลังจากการเก็บเกี่ยวแล้ว แล้วดินเราตรวจค่า พี เอช แล้ว
อืมอืม
ดินเป็นกรด
เป็นกรดนะ
อ่าใช่ค่ะ ตัวนี้ในส่วนของกินไม้นะคะ จะมีส่วนผสมของยิปซัมและโดโลไมต์
อ๋อเขาจะมีความเป็นด่างหน่อยๆ
เขาจะมีความเป็นด่างหน่อยใช่ค่ะ
อ่า
อ่าแล้วก็ให้ในส่วนของ อ่า แคลเซียมที่ละลายน้ำได้ดีก็คือจากยิปซัม
ยิปซัม
และกำมะถันค่ะดังนั้นปรับปรุงดินเริ่มจากตัวกินไม้ก่อน
อืม กินไหม พี เอช ประมาณเท่าไหร่ครับ
แปดจุดห้า ขึ้นไปค่ะพี่
แต่ถ้าเกินแปดเนี่ยถือว่าถือว่าปรับ
ถ้าเกินแปดนี่ถือถือว่าปรับ
พี เอชได้นะ
พี เอช ได้ถูกค่ะ
แต่ถ้าเป็นยิปซัมธรรมชาติเนี่ยเขาจะเจ็ดกว่าๆ
ใช่ค่ะ
อันนี้จะปรับ พี เอช ลำบากหน่อย
ถูกค่ะ มันจะเป็นกลางค่อนด่างนิดๆค่ะพี่ คือในส่วนของยิปซัมเนี่ย
อ๋อ
มันไม่ได้ใช้ตอบโจทย์สำหรับการปรับ พี เอช ในดิน
อืมอืม
อย่างนั้นค่ะพี่ ใช่ ตัวเนี้ยคือในส่วนของตัวยิปซัมเองนะคะ
อืม อืมอืม
ประโยชน์ที่เรามองสำหรับตัวยิปซัมเนี่ยเราให้เป็นในส่วนของปรับปรุงโครงสร้างดินค่ะ
ครับ อืม
ช่วยให้ดินรากสามารถดูดธาตุดูดธาตุอาหารในดินไปใช้ได้ดียิ่งขึ้นแบบนั้นค่ะแล้วก็ให้ในส่วนของธาตุอาหารรองแก่พืช
อืมอืม ครับ
สำหรับตัวกินแคลแมกเนี่ยก็จะได้ในส่วนของธาตุอาหารรองครบเลยทั้งสามธาตุแคลเซียมแมกนีเซียม
อืม
และกำมะถันค่ะ ในส่วนของตัวกินแคลแมกชนิดผงเนี่ย
อืม ครับ
อ่ะเราจะใช้ในช่วงสะสมอาหาร
อ๋อเดี๋ยว
อ่า
ให้ เอฟ ซี ฟังให้ให้ดีเนาะมันเป็นมันเป็นช่วงแล้วนะ
ค่ะ เริ่มเป็นช่วงใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ใช่คือใช้เป็นช่วงๆ
<laughs> ใช่ใช้เป็นช่วง
ตัวนี้จะปรับปรุงดินในในหลังเราเก็บเกี่ยวขายเสร็จ
ๆ ถูกต้องค่ะ
ดินนะอาจจะมี พี เอช เป็นกรดหน่อยนึงเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยอัดเข้าไปบำรุงลูก
ถูก ถูกค่ะ
ก็ต้องใช้ตัวนี้เพราะพี
เป็นตัวนี้ถูกค่ะ
เอชสูง แต่ว่าจะได้ประโยชน์จากยิปซัมด้วย
ถูกค่ะ
เพราะกินไม้คือยิปซัมผสมโดโลไมต์
โดโลไมต์ถูกค่ะ
อ่าหลังจากปรับปรุงเสร็จแล้วทำบงทำใบ
ถูกค่ะ
ไปยังไงต่อ
เริ่มสะสมอาหารแล้วก็เลยใช้ในส่วนของตัวนี้
ครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของอย่างที่หน่อยแจ้งไปเมื่อกี้ก็คือมีทั้งแคลเซียม
อืม
แมกนีเซียม และกำมะถันค่ะ ตัวนี้คือด้วยด้วยความที่เราเติม
อืม ครับ
มันไม่ใช่ยิปซัมอย่างเดียวละ ตัวนี้มันจะมีในส่วนของแมกนีเซียมเพิ่มเข้ามาด้วยดุค่ะ
ธาตุอาหารรอง
ก็คือจะครบเลย
ครับแสดงว่าตัวนี้จะเป็นกลุ่มธาตุอาหารรองครบเลย
ใช่ค่ะถูก
แคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถัน
ถูกค่ะ
อ๋อ
อ่าที่ใส่ลงไปในดินเนี่ย พืชสามารถนำไปใช้ได้
ครับ
ตอบสนองได้ทันท่วงทีแบบนี้ค่ะ
อ
ประมาณ
ืม
สิบสี่ วัน สังเกตดูใบของท่านจะอ่าคันเขียว
มีความเขียวขึ้น
มีความเขียวขึ้น
เพราะมีแมกนีเซียม
อ่าถูกค่ะ ใบมันเงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมันเงาก็คือมีกำมะถันในการช่วยสังเคราะห์โปรตีนสร้างเอนไซม์อะไรต่างๆนะครับใบเราก็จะมีความมันและก็ดำ
ใช่ ถูกค่ะ
แสดงว่าชุดนี้ใบสวยกริบ
ใบสวยกริบ
ใบมีการสะสมอาหารได้สมบูรณ์อ
ถูกค่ะอ่า
ื มนะครับอ่ะหลังจากเราใช้ตัวนี้ทำใบ ตัวนี้คืออะไรมาใหม่เลย
ตัวนี้มาใหม่เลยค่ะตัวนี้จะเป็นในส่วนของธาตุอาหารรองบวกธาตุอาหารเสริม
อื
ค่ะตัวนี้จะ
ม
advance ขึ้นมาอีกก็บนกระสอบเลยนะคะแคลเซียมกำมะถันแมกนีเซียมและโบรอนค่ะ
ครับ อ๋อมีมีการเติมโบรอนไป
อ่า มีการเติมโบรอนลงมาด้วยค่ะ
เขาเติมไปเพื่อให้ใช้ในช่วงช่วงไหน
ช่วงหลังจากที่ติดดอกแล้วค่ะดอกบาน
อ๋อ
ตัวเนี้ยก็จะช่วยให้ลดการหลุดร่วง
อืมอืม
การผสมเกสรสมบูรณ์
สมบูรณ์
อ่าใช่ค่ะ คือแคลเซียมกับอ่าโบรอน
ครับ
ยังไงก็ต้องทำงานคู่กันถูกค่ะ
คู่กันอ่าอ่าอ่า
อ่าก็เป็นเหมือนแคลเซียมโบรอนทางดินไปอีกทางนึง
อ๋อ
อ่าแบบนั้นค่ะ
หมายถึงว่าพอเขาเรียกว่าเราเราเปิดตาดอกแล้ว
ใช่
เราอยากให้ดอกนี้ติดเกสรสมบูรณ์
ถูกค่ะ
ก็ใช้ยิปซัมที่เป็นของตัวซานโฮโปรแคปแล้ว
ชานโฮโปรแคป
ก็จะมีธาตุอาหารรอง
บวกเสริม
บวกธาตุอาหารเสริมตัวเดียวเพราะว่าในช่วงนั้นจะใช้
ถูกค่ะ
โบรอนในการช่วยผสมเกสร
ถูกค่ะแคลเซียมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เคลื่อนที่ของแคลเซียม
ค่ะการเคลื่อนที่ของแคลเซียมและโบรอนค่ะ
อืม ครับ แสดงว่าในแต่ละสูตรที่กรีนแคลเขาปรุงขึ้นมาเนี่ยมันก็มีเรื่องต้องใช้ในแต่ละช่วง
แต่ละช่วงใช่ค่ะ
อ่าหรือบางคนจะลากยาวไปอาจจะไม่เหมาะสม
ใช่ค่ะ
อย่างตัวนี้ เขามีความเป็นด่าง
อ่าถูกค่ะตัวนั้นเขามีความเป็นด่างการจะใช้ก็ต้องระวังนิดนึงถูกค่ะ
อ่า จะไป จะไปใช้ก็ต้องระวัง อ่าแล้วก็ตัวนี้มีแร่ของโดโลไมต์
ถูกค่ะ
เป็นกลุ่มที่เป็นแคลเซียมกับแมกนีเซียมที่ละลายช้า
ค่ะ
อาจจะมีการบล็อก ปุ๋ยไหม
ถูกค่ะ
บล็อกตัวไหนกันบ้างคุณหน่อยอ่ะ
อ่าตัวนี้คือในส่วนของมันมันจะเป็นในส่วนของตระกูลปูนเลยนะคะพี่คุณก็ต้องระวังในตัวของตัวกลางค่ะตัวพี่
อ่า ฟอสฟอรัส
ถูกค่ะมันจะมันจะไปตกตะกอนตัวนั้นค่ะต้องต้องเลี่ยงนิดนึงหรือการใช้ปุ๋ยอย่างเงี้ยค่ะเนื่องจากตัวนี้เป็นด่าง
อื ม อ่า
ปุ๋ยเป็นกรด
อืมอืม
อ่าการใส่ลงไปเนี่ยก็ต้องระวังว่าอ่าต้องเว้นช่วงนิดนึงแบบนี้ค่ะพี่
เราต้องเว้นสักกี่วันดี
อ่าประมาณสิบสี่วันค่ะก็สามารถใช้ได้ใช่ค่ะสิบสี่วันขึ้นไป
สิบสี่วันขึ้นไป แต่ในช่วงที่คุณหน่อยแนะนำเนี่ยมันเป็นหลังเก็บเกี่ยวอยู่แล้ว
ถูกค่ะ
เราไม่ใส่ปุ๋ย
ถูกค่ะ
เราจะปรับปรุงดินก่อนแล้วเราค่อยใส่ปุ๋ยทำใบถูกไหม
ถูกค่ะ
มันจะมีช่วงเวลาอยู่
มันจะมีช่วงเวลาถูกค่ะ
อ่าอ่า ถ้าเรารู้จักสินค้าแต่ละตัวช่วงการใช้งานให้เหมาะสม
ถูกค่ะ
จะไม่มีปัญหาเรื่อง
จะไม่มีปัญหาเลย
ธาตุอาหารรองกับธาตุอาหารหลักจับกันตกตะกอน
ถูก
ตรวจพบฟอสฟอรัสตกค้างอะไรเงี้ยอ๋อ
ไปบล็อกกันนู่นนี่นั่นถูกค่ะ ความเป็นประโยชน์ของปุ๋ยคุณใส่ช่วงนั้นก็จะได้เต็มที่มีประโยชน์กับพืชเต็มเม็ดเต็มหน่วยแบบนี้ค่ะ
อืม อืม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 ก็ฉะนั้นการใช้งานนะครับทุกคนต้องเข้าใจในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์และวิธีการใช้งานให้ถูกต้อง
ค่ะ
คือบางคนนะไปสื่อสารซะน่ากลัวเลย
ใช่
ใช้ปูนติดกับปุ๋ยอันตรายมากเลยเออ
<laughs>
มันไม่ใช่อันตรายขนาดนั้นเราต้องใช้คำว่าถ้าคุณใช้ไม่ถูกช่วง
ใช่ค่ะ
มันจะไม่เป็นประโยชน์ไง
มันจะไม่เป็นประโยชน์ถูกต้องค่ะ
เหมือนใส่แล้วเฉยๆเลยต้นไม้ฉันไม่เห็นเป็นไรเลยก็คุณใส่ปูนกับปุ๋ยชนกัน
ถูกค่ะ
มันก็กลับเป็นตกตะกอนกลายเป็นว่าฟอสฟอรัสในดินคุณตกค้างเข้าไปอีก
ถูกขังเข้าไปอีก
อ่าฉะนั้นช่วงการใช้ที่คุณหน่อยนำเนี่ยสิบสี่ สิบห้าวันขึ้นไป
ค่ะ
เราถึงจะเริ่มใส่ปุ๋ยแต่ในทางหลักการแล้วเนี่ย การใช้งานของตัวปรับสภาพดินหลังการเก็บเกี่ยวไม่ชนปุ๋ยอยู่แล้ว
ไม่ชนปุ๋ยถูกค่ะ
มันมีช่วงเวลาในการฟื้นฟูดิน
ถูกค่ะ
แต่หลายคนน่ะไม่เคยฟื้นฟูดินแค่นั้นเอง
ถูก
เพราะว่าอะไรเก็บเกี่ยวเสร็จ ปุ๋ยเลย
ปุ๋ยเลยอ่า
เรียบร้อยพอเรามาแนะนำเรื่องการปรับปรุงดินก็เลยบอกฉันจะใส่ตอนไหนเพราะฉันก็เพิ่งใส่ปุ๋ยไป
ใช่
นี่คือปัญหาในการที่เราทำสวนแล้วเราไม่ไม่เคยกลับมามองในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดิน
ของดินเลยถูกค่ะถูก
นะครับฉะนั้นวันนี้เราปรับปรุงดินได้สองโครงสร้างแล้วก็คือตัวนี้ปรับปรุงทางเคมีได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ในเรื่องความเป็นกรดด่างของดินให้เหมาะสมตัวนี้ปรับโครงสร้างแล้ว
อ่า โครงสร้างด้วยใช่ค่ะ
ทางกายภาพให้ฟูร่วนซุยการเป็นประโยชน์ต่อการดูดธาตุอาหาร
ถูกค่ะ
อ่า
และแถมตัวมันเองก็ยังมีธาตุอาหารให้เราด้วยแบบนี้ค่ะพี่
ถูกต้องนะครับนอกจากจะปรับในเรื่องโครงสร้างให้ฟูร่วนซุยน้ำอากาศถ่ายเทได้ดีแล้ว
ค่ะ
ตัวเขาเองก็ยังเป็นธาตุอาหารรอง
เป็นธาตุอาหารรองถูกค่ะ
พืชกินได้ทันที
ใช่ค่ะ
ลงไปในดินจวบๆเลย
จวบๆเลยถูกค่ะ
อืม ฉะนั้นในเรื่องของการฟื้นฟูดิน
ค่ะ
หลักๆที่ผลิตภัณฑ์เนี่ยในสวนผลไม้เนาะ หรือตัวนี้ตัวนี้จะไปโตในพืชไร่ด้วยส่วนหนึ่ง
ตัวนี้จะไปนิยมในพืชไร่เลยแหละหนูมองว่าตอบโจทย์มากนะคะลดการทำงานลงด้วยนะคะพี่ใส่ไปทีเดียวเนาะ
ในพืชไร่ นะ ใช่ใช่ ใส่ไปทีเดียว
อ่าใส่ไปทีเดียวไม่ต้องใส่
ได้ทั้งยิปซัมทั้งปูน
ถูกค่ะ
อืม ฉะนั้นแต่ว่าในสวนผลไม้ก็เริ่มมาใช้กัน
ใช่ค่ะ
ทีนี้อีกช่วงหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับว่าช่วงหน้าฝน
อ๋อหน้าฝน
ต้นฝนเชื้อไฟท็อปจะขยายเจริญเติบโตได้ในสภาวะดินที่เป็นกรด
ดินเป็นกรด
และแฉะ
ใช่
ฉะนั้นช่วงฝนเราสังเกตว่าพอฝนตกหนักๆนานๆทีๆ อะไรขึ้นที่ต้นครับ น้ำเยิ้มมั่ง
ใช่ค่ะ
อะไรมั่งฉะนั้น
โรค
ตัวกินไม้อ่าตัวกินไม้มีความด่างในการจะ
จะตามมา
control ความเป็นกรดของดิน
ค่ะ
เราอาจจะกระหน่ำช่วงฝนหน่อย
ใช่
ต้นฝนหรือฝนเริ่มตกหนักเราต้องหว่านตัวนี้ปูพรม เพื่อบล็อกการขยายสปอร์ของเชื้อรา
ค่ะคือคือทำยังไงก็ได้ให้ให้สภาวะต้นของเราอะค่ะในหรือพื้นที่การทำเกษตรของเราอะค่ะไม่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเชื้อ
อืม ครับ อืม ถูกต้องนะ
อ่าแบบนั้นค่ะ
ฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเรียนรู้เรื่องการเจริญเติบโตของไฟทอปธอร่า
อ่า
เขาจะเติบโตในดินแฉะสภาวะเป็นกรดอ่าเราก็รู้แล้วดินเราก็ ถ้าฝนตกเราห้ามไม่ได้แล้ว
ใช่
ยังไงก็แฉะแต่ถ้าเป็นกรดเมื่อไหร่เอาแล้วสปอร์เริ่มขยาย
อ่า
ไหลไปกับน้ำไปต้นนั้นต้นนี้แล้วก็ไปแปลงอื่นเรียบร้อยฉะนั้นการที่เราหว่านกินไม้ปูพรมนะครับ
ต้นนี้
เอฟ ซี ไม่ใช่ว่าไปกระจุกต้นต้นโคนต้นนะ
อ่า
หมายถึงว่าที่เราเห็นโคนโคนเนี่ย เราก็เอาตั้งแต่เนินๆโคนๆเลยแล้วก็ปูพรม ปูพรมทั้งแปลงเพื่อวันนี้เราต้องคุมความเป็นกรดด่าง
ค่ะ
ให้มันอยู่ในสภาวะที่เชื้อมันไม่เจริญเติบโต
ไม่เจริญเติบโต
นะครับอะ
ซึ่งการพูนโคนก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเนาะพี่เนาะไม่ได้ไม่
ระดับหนึ่งนะ
ค่ะระดับหนึ่ง
ต้องบอกว่า ดีกว่าไม่ทำเลย
ใช่อย่างน้อยน้ำไม่ขังตรงนั้นอ่า
อ่าเพราะว่าตัวปูนก็จะดูด
ใช่
ดูดความชื้น ทำให้ตัวนั้นไม่แฉะเกินไป
ใช่ค่ะ
แล้วความด่างของตัวกินไม้ก็จะช่วย control ความเป็นกรดไม่ไม่ให้กรดลงมาอีก
อืม
อ่าเชื้อโรคก็เจริญเติบโตได้ลำบาก
ใช่
ฉะนั้น เราเนี่ยทำสวนทุเรียนผมมองว่าเรากันไว้ดีกว่า
ถูกค่ะ
อย่าปล่อยให้ต้นพอเป็นเชื้อราแล้ว
ค่อยมาแก้
ค่อยมาแก้ลูกก็ไม่ได้เปลืองเงินขูดเอยฝังเข็มเอยฉีดยาเอยแต่ถ้าวันนี้เราทำเชิงป้องกัน โอกาสที่เป็นมันลดลง
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะ
ถูกค่ะ
นะครับโอ้โหนี่กระสอบหนึ่งยี่สิบห้ากิโล ราคาร้อยกว่าบาท
ราคาหลักร้อยถูกค่ะ
ร้อยกว่าบาท นะครับหว่านไปเลยต้นหนึ่งถ้าต้นทรงใหญ่ๆอย่างเงี้ยอายุประมาณสามปีเข้าสี่ปีนะครับช่วงฝนหนักเราอาจจะใช้สักสามกิโลสี่กิโลหน่อยเพราะว่าเราเน้นป้องกันนะครับ
ค่ะ
อ่าหรือช่วงฟื้นฟูต้นก็อาจจะใช้แค่ สองถึงสาม กิโล ในในการปรับ พี เอช ดินอะไรต่างๆก็ไม่ได้เยอะตกแล้วกิโลหนึ่งไม่กี่บาท
ไม่กี่บาทถูก
ห้าบาทหกบาท
ถูกมากค่ะ
ถูกมาก นะครับเราเน้นป้องกันดีกว่านะครับฉะนั้นวันนี้ในเรื่องของ ตัวเขาเรียกว่าสารปรับปรุงบำรุงดินของทางที่กรีนแคลทำออกมาแต่ละสูตรเนี่ย
ค่ะ
คือมันมีช่วงการใช้ที่เหมาะสม
ถูกค่ะพี่
ปริมาณที่เหมาะสม
ถูกค่ะ
ฉะนั้นหลายคนเอาไปใช้งานบอกว่าเอ๊ะใช้ปั๊บเหลืองปุ๊บเอ๊ะ ก่อนหน้านี้ทำอะไรมาหรือเปล่า ครับเดี๋ยวจะให้คุณหน่อยนะครับ
ค่ะ
อีกคลิปหนึ่งในเรื่องอัตราการใช้งาน
อ่าได้ค่ะ
ในแต่ละช่วงเมื่อกี้เรารีวิวภาพรวมไป
ค่ะ
ว่าอะไรอะไรอะไรเหมาะกับอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาชม อี พี ต่อไปครับผม
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ